ในลัคนาราศีสิงห์นะครับผมเราพร้อมมาแล้วนะที่จะมาดูลัคนาราศีสิงห์คลี่คลายกันมาทั้งหมดจากที่เคยดีๆเนี่ยตอนนี้มันจะยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยใช่หรือไม่คุณมาดูกัน ผ่าพื้นดวงประจำวันที่ห้ามิถุนายนจนถึงวันที่สี่กรกฎาคมในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับผมดูกันแบบเต็มๆถ้าคุณพร้อมมาแล้วนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรื่องของการงานการเงินความรักครอบครัวคนโสดคนไม่โสดเราดูกันทั้งหมดแบบเต็มๆดังนั้นณตอนนี้ขอให้คุณเข้ามาใกล้ครับแล้วที่สำคัญเลยรบกวนว่าฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมแชร์ไปเยอะเลยนะในคำทำนายนี้จะบอกในพื้นฐานและเรื่องราวแทบจะเรียกว่าครบทุกมิติที่คุณอยากรู้แต่ถ้าคุณอยากรู้ในพื้นฐานของคุณเองในภาพรวมของคุณที่คุณ เท่านั้น จะได้รับโอกาสดีๆทางด้านเรื่องของโชคลาภหน้าที่การงานที่ดีรบกวนครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์มาและที่สำคัญเลยนะครับผมใครอยากปรึกษาทางด้านเรื่องของพื้นดวงของคุณเองไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรื่องของการงานความรักนะฮะ ไลน์ at sign Royal Number มาและที่สำคัญเลยฮวงจุ้ยนะครับผมหรือแม้แต่ทางด้านเรื่องของตัวเลขหรือหาเครื่องรางเสริมมงคลของคุณเองปรึกษาผมมาเลยครับ ไลน์ at sign Royal Number นะ พร้อมมาแล้วเราไปดูผ่าดวงประจำเดือนนี้ของคุณกัน ในลัคนาราศีสิงห์นะครับผมในช่วงเวลานี้ของคุณนะ หน้าที่การงานครับผมโอ้ยบอกเลยครับว่าจะได้รับเกียรติได้รับโอกาสใครตกงานอยู่จะมีโอกาสได้งานใครหาธุรกิจตัวเองไม่เจอจะได้ธุรกิจตัวเองกลับมาแล้วเจอในสิ่งที่เป็นทางของคุณเองอย่างชัดเจนและแน่นอน ตรงนี้ชัดมากเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าในช่วงเวลานี้คุณเดินเหินไปตรงไหนก็ตามแต่มันมีแต่โอกาสเว้ยอย่าคิดว่ามันไม่ใช่โชคมันคือโชคแต่มันเป็นโชคที่คุณต้องกระทำมันด้วยดังนั้นเป็นผลลัพธ์ของกรรมะในช่วงเวลานี้จริงๆ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจำเป็นจะต้องตัดสินใจและลงมือทำ ฟังนะครับตัดสินใจและลงมือทำคุณจะได้โอกาสนั้น ไม่เกินยี่สิบวันคุณเจอแน่ๆนะโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะครับในมุมของลัคนาราศีสิงห์ ในมุมของการเรียน เรียกว่าโอ้โหตอนนี้ มีการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น อะไรก็ตามแต่ที่มันทำให้คุณข้องหมองใจสำหรับคนที่อยู่ในวัยเรียนนะ มันเกิดการกดดันก็จริงแต่ทุกอย่างมันจะคลี่คลาย มันจะเริ่มคลายออกพอตรงที่คลายออกนี่แหละ มันส่งผลให้กับชีวิตของลัคนาราศีสิงห์ชัดมากว่า ในหลายๆอย่างคุณจะรอดและปลอดภัยแล้วก็เหมือนได้เจอตัวเองจริงๆนะครับผม จากคนที่รู้สึกว่าคนที่อยู่ในวัยเรียนในช่วงเวลานี้ถ้าเกิดนับเป็นเรื่องสุขภาพนะแบบตอนช่วงนี้ป่วยหรือแบบเจ็บป่วยหรือลำบากนะตอนช่วงนี้จะกลับมาดีขึ้นแน่ๆนะครับผมคนที่อยู่ในวัยเรียนที่ต้องมีเกณฑ์ตัดสินใจหรือว่าโดนถูกกลั่นแกล้งอะไรก็ตามแต่จะมีไอเทมพิเศษที่เรียกว่าผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาช่วยและกระโดดเข้ามาช่วยเหลือในทันทีนะครับโอเคจะปลดล็อกหรือ unlock ของคุณได้แบบ คลิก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 พอดี จบเลยสั่นกระดิ่งรัวๆอันเนี้ยมันแน่นอนคุณได้แน่ๆนะอ่ะต่อมาครับผม ในลัคนาราศีสิงห์ในมุมของการเงินใครก็อยากรู้ว่าการเงินน่ะ เดือนที่แล้วมันดีเดือนนี้เป็นไง เฮ้ยเกณฑ์การเงินนะครับถ้าคุณปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตนะฮะเอาแค่เบื้องต้นอันนี้ผมบอกทริคนะเบื้องต้นคุณปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตแบบใหม่คุณจะได้เงินแบบใหม่มาด้วยนะ สำหรับผมเนี่ยผมจะบอกว่าถ้าเกิดได้ใครได้ไพ่ใบนี้มันขึ้นมาแล้วเนี่ยผมชอบบอกเลยว่าคุณลองเปลี่ยนตัวเองดูเอาแค่ง่ายคือเอาแค่ลดความอ้วนเว้ย เงินจะเข้าคุณเชื่อไหม ลดความอ้วนเงินจะเข้า ดังนั้นเมื่อผลลัพธ์เพราะว่าอะไรบ้างธาตุมันเปลี่ยน ธาตุจีนมันเปลี่ยนมันคือแบบมีการ turn อะ turn จากภายในทั้งหมดเลยคุณเปลี่ยนแน่นอนเงินมันเข้าดังนั้นการเงินที่ดีคือคุณต้องเปลี่ยน mindset ตัวเองด้วยเงินจะเข้า คนที่บอกว่าโอ๊ยไม่มีเวลาเปลี่ยน mindset แค่ปากกัดตีนถีบตอนนี้แบบ หาเช้าชามเย็นชามนี่ก็จะไม่ไหวอยู่แล้ว คุณมัวคิดว่ามันจะไม่ไหว มันไหวเว้ย ถ้าคุณนะครับถ้าคุณนะพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองในบางอย่าง ถ้าคุณยังสำมะเลเทเมาเดินเข้าเซเว่นแล้วยังติดเบียร์มาไงก็ไม่รอดครับไม่ไหว นะโอเคต่อมาครับผม ในมุมของคุณนะครับในมุมของ สุขภาพ มีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยนิดนึงนะในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะสิ่งที่อยู่ภายในสำหรับคนที่สุขภาพดีแต่คนที่กำลังแย่นะครับตอนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการเปลี่ยนอะไรบางอย่างในร่างกายที่กลับมาให้มันฟื้นฟูได้ดีขึ้นด้วยจากร้ายกลายเป็นดีจากดีจะกลายเป็นเสียนะในช่วงเวลานี้ ขออย่างเดียวคือขอให้ทุกคนได้ทำบุญนะครับได้ทำบุญแผ่เมตตานั่งสมาธิตอนช่วงนี้เขาเรียกว่ากรรมมาประชิดตัวเงินทองหาได้ แต่ว่าสิ่งที่มาประชิดตัวเราก็คือเจ้ากรรมนายเวรที่มาประชิดเพราะว่าเรายังไม่มีการคลายอะไรบางอย่างออกนะครับโอเคนะช่วงเวลานี้ต้องหาการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เกิดขึ้นนะครับในมุมของครอบครัวจ้ะ ครอบครัวความรักนะฮะตั้งเป้าหมายวัตถุประสงค์อะไรอยากจะทำอะไรร่วมกันหรือเกิดความสำเร็จร่วมกันสามารถทำได้ลงทุนร่วมครอบครัวได้ในเดือนนี้นะครับผมที่สำคัญเลยนะฮะเกิดเกณฑ์การเดินทางด้วยนะกับคนในครอบครัวนะครับเพื่อที่จะหาเป้าหมายหรือตรงตามวัตถุประสงค์ที่คุณอยากจะทำมีการเกณฑ์การท่องเที่ยวได้ไปล้อหมุนได้เงินครับสำหรับคนในครอบครัวทั้งหมดเลยนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอ่ะต่อมาครับผมในหมู่คนโสดจ้ะ คนโสดตอนช่วงนี้เสน่ห์แรงมากแต่อยู่แบบนี้ไปก่อนเสน่ห์แรงก็จริงแต่อยู่แบบนี้ไปก่อนมีความสุขกว่าเข้าใจใช่ไหมมีความสุขกว่านะครับผมคนที่ไม่โสดจ้ะ ไม่โสดแต่ไม่อยู่กินด้วยกันนะ จะเริ่มเรียนรู้เรื่องตัวเองเรื่องราวตัวเองจะเริ่มเห็นได้ชัดหรือคลิกอะไรบางอย่างกันมากขึ้นเรื่อยๆว่าเฮ้ยนี่มันคือเนื้อคู่ที่มันขาดหายไป จริงๆแล้วนะครับดังนั้นคนที่ไม่โสดแต่ไม่อยู่กินด้วยกันลองศึกษากันจริงๆสักทีคุณจะได้รับโอกาสนั้นที่เป็นโอกาสที่ดีกับตัวคุณอย่างแน่นอนนี่คือพื้นฐานของลัคนาราศีสิงห์นะจ๊ะ โอเคมาถึงตรงนี้นะฮะรบกวนฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมที่สำคัญใครอยากจะปรึกษานะครับทางด้านเรื่องผืนดวงนะฮะหรือแม้แต่ทางด้านเรื่องของการค้าทำมาค้าขายเกี่ยวกับที่ดินของคุณเองหรือแม้แต่อาชีพเงินล้านของคุณคุณอยากปลดหนี้ให้พ่อให้แม่สุขสบายใช่ไหมลูกเมียสุขสบายผมรู้วิธีที่จะบอกคำตอบนี้กับคุณเหลืออย่างเดียวคุณเชื่อมันหรือเปล่า และคุณศรัทธามันจริงๆหรือเปล่า ไลน์ แอดไซน์เราเยอะนัมเบอร์มาได้เลยครับแล้วเจอกันผมรอคุณอยู่นะ